อย่าฟังสักแต่ว่าฟัง ปฏิบัติสักแต่ว่าปฏิบัติมันจะไม่เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นจึงขอโมทนาสาธุการต่อทุกท่าน ที่มีความตั้งใจดี มีการประพฤติปฏิบัติดี ก็เป็นที่ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตัวของท่านทั้งหลาย ทำให้เกิดความชื่นอกชื่นใจต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทำให้เกิดเป็นบุญมีความ สุขกายสุขใจ เป็นความเจริญงอกงามต่อพระศาสนา เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ดีงาม ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบความสุขสวัสดิ์มีสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพใจแข็งแรงมีสติสมาธิสามารถที่จะคุ้มครองรักษาตนเองได้ ตลอดไปทุกท่านเทอญ